และคลิป
ครับ
ค่ะแนะนำตัวเป็นภาษาเกาหลีได้เลยค่ะ
อ่ะทักทายก่อนชีวิต
안녕하세요
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
เก่งหฤษฎ์ครับ
วันนี้มาล้างคุณเก่งขนาดนี้เหรอคะ
มาเก่งหฤษฎ์ฮะ
อ๋อ
อเล็กคิมอยู่ในโรงครับ
โอ้ย
รอทุกคนเข้าไปดูอยู่ฮะ
อ่า
เขาบอกว่าเล็กคิมซิกแพคเยอะมากเลยค่ะ
ครับผม
เหรอ
จริงไหมคะ
จริงฮะอเล็กคิมซิกแพคดีมากแต่เก่งหฤษฎ์อาจจะยังตอนนี้
พี่แจ๊คเขาดูแล้ว
เปิดแล้วตรงนี้ลูก
อ่ะ เป็นไงบ้างหลายคนบอกว่าที่เก่งบอกว่ามันหนักมากเพราะบางคนก็ได้ดูแล้วบอกว่าเออมันก็หนัก
ครับ
มันหนักจริง
จริง
มันหนักมากฮะมันเป็นช่วงที่แบบ รู้สึกว่าท้าทายที่สุดในชีวิตแล้วฮะเป็นช่วงที่แบบถ่ายเขมจิราไปด้วยฮะแล้วก็ถ่ายภาพยนตร์ไปด้วยแล้วก็ mission อย่างหนึ่งที่พี่เติ้ลให้มาตอนที่แบบเริ่มโปรเจกต์เลยคือเรื่อง body นี่แหละ
วันนี้ต้องเป๊ะ
ใช่แล้วมันเป็นช่วงที่แบบเราถ่ายแล้วก็ต้องเข้าฟิตเนสด้วยใช่ก็รู้สึกว่าเหนื่อยนิดนึง
แสดงคนดูเรื่องนี้ต้องได้ดู body เก่งหฤษฎ์เต็ม
เต็มๆฮะเพราะครึ่ง เกือบอะ ได้ดูเต็มๆครับครับผมใช่ฮะ
อะไรมันยากกว่าการ body หรือว่าจะต้องเป็นอเล็ก
ครับ
อะไรคิม
ที่ต้องไปเรียนเต้น
โอ้ ยากทุกหมดทุกอย่างทั้งหมดเลยฮะก็ ไม่ว่าจะเรียนเต้นหรือเรียนร้องเนี่ยเป็น skill ที่แปลกใหม่สำหรับเก่งมากคือหลายคนอาจจะมองว่าเก่งกับร้องเพลงอยู่แล้วเก่งชอบร้องเพลงอะไรแบบนี้แต่เก่งร้องเพลงช้ามาตลอดอันนี้เป็นเพลงแบบเพลงเร็วอะไรแบบนี้เรื่องการเต้นก็ วงผู้ใหญ่ก็เดบิวต์ไปแล้วทุกคนก็
วงไหน
วงผู้ใหญ่
อ๋อ
แต่จริงๆแล้วก็เต้นแบบเต้นสนุกเต้น joy ๆกับพี่ๆอันนี้แบบเป็นการเต้นจริงจังที่สุดในชีวิตแล้ว
อะไร แต่ว่ามันมีหลายอย่างในเรื่องนี้ที่ท้าทายเรามาก
ครับ ครับ
สำหรับเก่งอะไรท้าทายสุด
ท้าทายมากที่สุดเลยใช่ไหมฮะ
ในเรื่องเนี้ย
เรื่อง body ฮะ
ทำไมอ่ะ
มันเป็นช่วงเวลาที่คาบเกี่ยวนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นว่าเป็นช่วงเวลาที่เราถ่ายเขมจิราไปด้วยแล้วเราก็ต้องปั้นหุ่นไปด้วยแล้วเราก็ต้องแบบถ่ายภาพยนตร์ไปด้วยใช่ฮะ
แต่ในเขมจิราเรา
จริงๆหุ่นมันต่างกันไหมหุ่นในเขมจิรากับหุ่นในดีว่า
ครับ ค่อนข้างต่างกันครับเพราะว่าอย่างหุ่นที่เป็นไอดอลเขาก็จะมีความแบบ lean มีความแบบ เคป๊อป T-pop อะไรแบบนี้ก็จะมีแบบหุ่นที่แบบเป็นนักเต้นอะไรแบบนี้ฮะเพียวแล้วก็คล่องแคล่วอะไรแบบนี้แต่หุ่นพ่อครูก็จะมีความหนาอะไรมันก็เป็นช่วงที่แบบคาบเกี่ยวกันแล้วเราก็ต้องแบบ
แปลว่าเรื่องเต้นคือสบาย
balance
ไม่นะ
ประสบการณ์จากวงผู้ใหญ่
ก็ถ้ามากที่สุดก็น่าจะเรื่องหุ่นนะลองมาก็เรื่องการเต้นนี่แหละ
หรอ
ใช่ฮะ
แสดงว่าเรื่องนี้ได้ลองทุกอย่างที่ไม่เคยทำ
ทุกอย่างฮะใช่ทุกอย่างจริงๆ
เราเคยคิดไหมพอเราเริ่มแสดงไปเรื่อยๆถามเราคิดไหมว่าพี่เติ้ลเอาเรามาทำอะไร เพราะดูแต่ละอย่างมันดูไม่ใช่เก่งเลย
ตอนแรกผมก็คิดว่าผมจะมาอย่างที่ผมเคยบอกว่าผมจะมาตบมุกกับพี่ปิงปองกับพี่แบบกับนุนิวกับพี่นินิวพี่แจ็คกี้อะไรแบบเนี้ยแต่พอมาแล้วโอ้โหมันลึกกว่านั้นนะใช่มันเซอร์ไพรส์เลยเซอร์ไพรส์ครับคุณแม่ครับ
ขำ
ทำไมก็คุณแม่
มีการจะแจ้งแม่ๆให้ดูแบบว่าเข้าไปแล้ว
ต้องเจอเก่งหฤษฎ์แบบไหน
เจ็บใจไหม
ลูกเราโตแล้วเก่งโตแล้วครับอ่ะแจ้งแม่
ครับผมก็เก่งก็โตตามวัยเก่งแหละฮะก็ฝากคุณแม่รับมือให้ทันด้วยฮะ
ว้าว
แม่ต้องเตรียมพร้อมไงบ้างเนี่ยแม่ยังไม่ดูเลย
ครับผม เตรียมพร้อมยังไงล่ะฮะก็จริงๆเตรียมใจแล้วกันฮะใช่ปล่อยจอย
ต้องเจอกับอะไรล่ะลูก
ครับผม
ต้องเจอกับอะไรล่ะลูก
เจอกับทุกอย่างเลยฮะใช่เจอกับรอยยิ้มนี่เพราะว่าเป็นหนังที่ทุกคนน่าจะมีแต่รอยยิ้มอ่ะเพราะเก่งเก่งเข้าไปอ่าน feedback แล้วดูแบบทุกคนแบบเป็นหนังที่ ดีมากเลยที่แบบมาใน timing นี้อะไรแบบนี้เพราะว่ามันรู้สึกว่าส่งท้ายปีก็น่าจะแบบมีแต่รอยยิ้มให้กับทุกคน
เก่งยากไหมด้วย character ของเรามันต้องนิ่งตลอดเวลาแต่คนรอบข้างเขาไม่ใช่คนนิ่งกัน มันต้องทำยังไงมันต้องตึงตึงตึงหน้าหรือว่าต้องแบบ ให้หน้าเรานิ่งแบบเป็นอะไร
มันก็ต้องเม้มหน่อยครับมันก็จะบางทีแบบถ้าพิงปองเล่นมุกเนี่ยก็ต้องแบบ อะไรแบบเนี้ย
ฮึบตลอด
พยายามฮึบตลอดเวลาเพราะ
มี take บ่อยไหม
เยอะฮะ
ใครต้านทาน
หรือใครที่มันท้าทายเราชอบมา
ใครที่แบบ
ชอบมาแหย่เราให้เราหลุด
พี่ปิงปองฮะ ใช่พี่ปิงปองเขาแบบเขาจะแกล้งเราตลอดอ่ะเขาเป็นคนแบบน่ารักแล้วแบบขี้แกล้งอ่ะ ถ้าทุกคนได้เห็นตามพี่ปิงปองแบบเป็นคนแบบนั้นอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยเป็นคนที่แบบน่ารักชอบแบบ up energy ให้เราตลอดก็จะชอบแกล้งอ่ะเราก็ต้องฮึบไว้เราเป็นคนเส้นตื้นด้วยฮะ ใช่ฮะ
แต่เขาก็มีหลายฉากที่เขา improvise เอง
ครับ
แล้วเรารับมือยังไงอ่ะตอนที่แบบโดนเขา improvise ไม่เหมือนในบท
เราก็พยายามโฟกัสในสิ่งที่เราเป็นแหละฮะ ก็
โฟกัสในสิ่งที่เราเป็น
โฟกัสในสิ่งที่เราเป็นโฟกัสในสิ่งที่แบบเรากำลังทำอยู่ฮะ keep character ไว้ครับ
เคยอยากคิดอยากจะแกล้งเอาคืนไหม เวลาเขาแบบ improvise
หรือว่าอยากให้ตอนจบเราสะดุดล้มตกบันไดแล้วเรา
ไปเลยดีกว่า
ฉีก
หาย
เคยคิดไหม
จริงๆจริงๆถ้าหน้าเซตเนี่ยจะไม่ค่อยแกล้งพี่ปิงปองนะแต่หลังเซตเนี่ยจะชอบแกล้งชอบเข้าไปหยอกพี่ปิงปอง
มันเคี่ยวเขาอย่างเงี้ย
มันเคี่ยวเขาน่ารักฮะ
อันนั้นอ่ะพี่ปิงปองอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเก่งแกล้งอ่ะ
ครับ
เขาอาจจะ
ใจ
ดี
รู้สึกดีแหละ
แต่อย่างใน teaser ล่าสุดที่ถ่ายแบบกันแต่ละคนเขาบอกว่าเราเป็นความสดใสของกองเพราะทุกคนจะหยอดเรา
ครับ
จะแบบว่า
เรารับมือทันไหม
เป็นไงบ้างพอเขามาหยอดแต่ละคน
ผมก็คิดว่า ผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แบบสามารถ entertain พี่ๆได้เหมือนกันนะ <laughs> คือทุกคนอาจจะมองว่าพี่ปิงปองนูนิวพี่นี่นิวพี่เตกี้แบบเป็นคนที่แบบ energy เยอะอะไรแบบเนี้ยแต่เราก็มี energy ของเราเหมือนกันเราก็รู้สึกว่าเราก็น่าจะแบบทำให้ทุกคนยิ้มได้เหมือนกัน
การ entertain ของเก่งที่ entertain พวกพี่ๆเขาคือ
ยืนนิ่งๆเลยฮะให้ทุกคนมาเล่นด้วย
ให้เขารู้ให้เขาเนี่ย
ให้ทุกคนมาวอลแวร์
ใครต๊อกเก่งสุดในสี่คนเนี่ยใครต๊อกเก่งสุดแต่ละคนต๊อกยังไงดีกว่า
พี่นี่นิวอะ
อันนี้เขาต๊อกยังไง
ครับ ก็พี่นินิวก็จะเป็นแบบสายหวาน ก็จะแบบเดินเข้ามาแบบเขินๆหน่อย
ตัวเล็กเหรอ
อะไรแบบเนี้ยใช่ฮะ
ทุกวันเลยเหรอทุกวันตั้งแต่ไหนนี่ไหม
แทบจะทุกวันเลยอะ
เออเราได้ซึมซับ
ครับผม
อ่ะ
อะไรตรงนั้นของพี่เขามาแบบมาใช้บ้างไหมคะ
ครับ
ไอหวานเหรอ
ไม่
ใส่หวาน
ใส่หวายถือใส่แบบจีบใส่หยอดใส่อะไรอย่างเงี้ย
ใส่หวาน เออ
เออมีไหมคะ
เราก็ทำให้เรารู้ว่าบางทีเราก็ต้องนิ่งแล้วหวานบ้าง
อ้าวโอ้ย
เออ
ยังไง
แล้วเราเคยมีการกลับ
ยังไงเรา
เริ่มแล้ว
ทำกลับทำอะไรอย่างนี้ไหม
up สิ up skill มาให้ดูสิ
ครับ
เออเออ
ว่าเราหวานไว้ยังไง
ก็เดี๋ยวนี้ถ้าเราเจอแบบคนที่เรา อยากเล่นด้วยหรือว่าแบบคนที่เราชอบเราก็จะแบบ
น้ำปิงเหรอ ทำอย่างนี้กับน้ำปิงบ่อยปะ
มุกเนี้ย
เออทำอย่างนี้บ่อยป่ะ
มุกนี้เคยใช้กับน้ำปิง
ครับ
เออ
ปะ
เออ
อย่างเงี้ยไอ้ท่าทีอย่างเงี้ย
มุกนี้ใช้กับน้ำปิงไม่ได้ฮะ
โอ้
เขาหวานกว่าเหรอ
ทำไม
ครับ
ก็หวานกว่า
เขาหยอดแรงเนาะ
อันนั้นต้องแบบวอลแวร์เลย
ถึงเนื้อถึงตัวเลยเหรอคือแบบ
วอลแวร์ งอแงเจอวอล
ได้เลยเหรอ
เราต้องวางไว้
แวร์
ครับ
ยังไงอะคะไม่เห็นเลยอะ
ครับ energy เขาก็จะต่างกันนะมันต้องแบบอีกไม้ตายหนึ่งฮะ
เอาเมื่อกี้เป็นพี่นิวแล้วมี
ใช่
ปิงปองอ่ะพี่
พี่ปอง
ปอง
ปิงปอง
เป็นยังไง
ครับ
เขามาเวอร์ชันไหน
เขารู้ยังไงกับเรา
พี่ปิงปองก็จะเป็นแบบ เป็นสายแบบสายบุกนะเขาก็จะแบบเข้าชาร์จเลยอะไรแบบนี้
ถึงเนื้อถึงตัวเลยเหรอ
ก็ไม่ถึงเรื่องถึงตัวฮะเป็นคนที่แบบ
วิ่งชนเงี้ย
วิ่งชนแล้วแบบ
ล้มเลย
เป็นคนที่แบบเข้ามาเล่นด้วยแล้วก็แบบยิงมุกใส่เราเลย
จำมุกได้ไหมคะมีจำมุกเอามาใช้บ้างไหม
อุ้ยยากอ่ะมุกพี่ปิงปองแบบ
เขาเป็นคนไทยใช่ไหมไปเรื่อย
ต้องรอพี่ปิงปองมาเดี๋ยวเขาน่าจะมาเดี๋ยวเขาให้แบบเขาเล่นให้ดู
ส่วนแจ็คกี้
พี่แจ็คกี้
พี่แจ็คกี้เหรอฮะพี่แจ็คกี้ก็จะเป็นสายนิ่ง ครับผมสายนิ่งถ้าแบบเพื่อนๆแบบตามพี่แจ็คกี้ก็จะตามนี่พี่แจ็คกี้ก็แบบอุ้ยแบบ เมื่อกี้แบบ น้องแบบน้องเล่นกับฉันนะไม่ใช่เธอ
โอเคครับเกทับรอบข้าง
สายขิงสายขิง
คือ
ปวด
กางอาณาเขตไว้เลยอย่างเงี้ยเหรอ
ครับผมใช่ฮะ
อ่ะแล้วนุ่นนิวล่ะพี่นึกภาพนุ่นนิวไม่ออก
นุ่นนิวนี่สาย soft สุดเลยฮะ น้องน้องก็จะแบบดูพี่ๆฮะเสร็จปุ๊บน้องก็จะแบบ เขาเรียกว่า นางเอกมาตอนสุดท้าย
โอ้ นางเอกมาตอน
นุ่นนิวจะแบกเข้ามาขิงเลยว่าอันเนี้ยคือน้องของดูมันดิ
เขาปกป้องเหรอปกป้อง
ปกป้องปกป้องนุ่นนิวจะแบกเข้ามาเลย
แล้วทำได้ไหมปกป้องเราได้ไหม
ไพ่เหนือกว่า
ถือไพ่เหนือกว่า
แล้วปกป้องเราได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
คือถือไพ่เหนือกว่าว่าเราอยู่ไพ่เดียวกันไปเลย
ครับว่านี่คือแบบหมอว่านี่คือแบบอันนี้คือพี่ของฉันอยู่ดูมันดีอะไร
เก่งรู้สึกไงว่าเมื่อกี้น้ำปิงบอกว่าเขาไม่เคยทำอะไรอย่างนี้พอเราได้ดูหน้าเซตหรือเราได้ดูเขาเล่นในกองอะเราอึ้งกับความเป็นนิวไหมหรือว่าใช่เหรอ
อึ้งอึ้งฮะเพราะว่า อย่างที่เก่งเคยบอกว่า เท่าที่เก่งสัมผัสอยู่กับนุนิวอ่ะนุนิวเป็นคนที่แบบค่อนข้างสาย soft
อ่า
ค่อนข้างที่แบบเป็นคนแบบน่ารักแล้วก็ถ่อมตนอะไรแบบนี้ฮะแต่พอมาเรื่องนี้เนี่ย เก่งรู้สึกว่านุนิวกำลังเรียนรู้กับพี่ปิงปองพี่นินิวพี่แจ็คกี้อยู่
ก็คือสังคมหล่อหลอมนุนิวเหรอ
สังคมหล่อหลอม
เป็นยังไงบ้างเราตกใจในสิ่งที่นุนิวแสดงกับพูดไหม
เราจะ ถ้าเราเจอสังคมแบบนี้เราจะห้ามนุนิวไหม
ครับ ก็จริงๆเป็นอีกหนึ่ง part ที่รู้สึกว่า เป็น part ที่น่ารักเหมือนกันนะเป็น part ที่เห็น นุนิวแบบ ทำทุกอย่างกล้าทำทุกอย่างแบบ3 2 1ก็คือทำเลยอะไรแบบนี้ฮะ
พอเราได้รู้จักเขาเรารู้ว่าเขาเป็นนุนิวจริงๆหรือเขาเป็นใน
ใช่
character คอปเตอร์
เป็นคอปเตอร์จริงๆฮะใช่เพราะว่านุนิวเป็นคนที่แบบถ่อมตัวเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่ายังไงเป็นมหาชนอ่ะเป็นแบบทุกคนที่แบบทุกคนรักอะไร
เราเคยเห็นร่างแบบนี้ในชีวิตจริง
ใช่
ร่างกรีดอ่ะ
ไหม
ไม่เคยเลยอ่ะ
จริงเหรอเก่งเคยเห็น
ผมไม่เคยเห็นนุนิวกรี๊ดเลย
แต่ในเรื่องเห็นได้ยินใช่ไหมเขากรีด
ใช่
ตกใจไหมว่า
ในเรื่องกรี๊ดแบบกรี๊ดจนแบบ
เส้นเสียง
เจ็บคออ่ะ
หมายถึงรู้นิวเจ็บคอหรือพี่เก่งเจ็บคอแทน
เก่งเก่งก็มีบ้าง
เก่งก็กรีดหรอ
ครับเก่งก็กรี๊ดเหมือนกัน
พี่เก่งคาดหวังกับภาพยนตร์เรื่องนี้ไว้ยังไงบ้าง
ครับ
เพราะอย่างหลายคนดูเราก็บอกว่าน่าจะ 100 ล้านได้ไม่ยาก
ครับ คาดหวังกับเรื่องนี้ไว้ยังไงบ้างใช่ไหมฮะเก่งอย่างที่บอกว่าเก่งเป็นคนที่เก่งทำงานเก่งรู้สึกว่าเก่งเต็มที่กับโปรเจกต์นี้มากๆคือเรียกได้ว่า เป็น challenge ที่แบบท้าทายที่สุดในชีวิตแล้วที่แบบต้องแบบโฮทุกอย่างแล้วก็ balance ทุกอย่างให้ดีที่สุดอะไรแบบนี้ก็รู้สึกว่าเราทำเต็มที่แล้วฮะแล้วก็เก่งเชื่อว่าภาพยนตร์ที่ดีก็ จะมีคนที่แบบ support ก็ยังไงขอฝากพี่ๆทุกคนด้วยฮะเป็นภาพยนตร์ที่ มีความสุขแน่นอนถ้าดูในปีนี้ครับผมมีแต่เสียงหัวเราะมีแต่แบบสิ่งดีๆมีแต่ energy ดีๆในเรื่องนี้ฮะใช่
เพราะหนังเรื่องที่แล้วที่เก่งเล่นไว้ก็ทะลุร้อยไปไกลจากเรื่องนี้
ครับ
จะไปอีกไกลไหมคะคาดหวังแค่ไหน
ก็ หวังว่าจะทำถึงตามเป้าที่แบบพวกเราวางไว้ฮะใช่ครับ ทันด้วยครับ
เพราะหลายๆคนพูดว่าเก่งเก่งเก่งสมชื่อ
ครับ ขอบคุณครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
แฮ่
บินแล้ว
ไม่เพราะหลายคนพูดอย่างนี้จริงๆว่าคุณเก่งเก่งสมชื่อไง
ครับ เก่งว่า ก็น้อมรับคำชมจากทุกคนครับน้อมรับแล้วก็ดีใจที่แบบทุกคนแบบ ชมเราด้วยคำนี้ตลอดเก่งเก่งสมชื่ออะไรเนี่ยแต่เก่งเก่งเชื่อว่าเก่งกำลังทำงานในสิ่งที่เก่งรักอยู่ครับแล้วก็ทำงานกับ energy ดีๆกับคนที่แบบดีๆรอบตัวเลยฮะแล้วก็ที่สำคัญคือเก่งว่าโอกาสเก่งเก่งมาในจังหวะที่แบบโอกาสที่ดีมากๆเลยฮะตั้งแต่โปรเจกต์แรกเขมจิราจนถึงดีว่าราวีเก่งรู้สึกว่าเป็นโปรเจกต์ที่แบบ มีแต่เรื่อง challenge ให้เราพัฒนาต่อไปเรื่อยๆเลย รู้สึกว่าโตขึ้นมากๆเลยก็ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่แบบ support นะขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนใช่ครับ
อ่ะฝาก
สุดท้ายแล้วอเล็กคิมฝาก
อะไรคิมนะ
ขออะไรคิม
อเล็กคิมฝาก
อยากจะทำสถิติใหม่ว่าเล่นหนังสองเรื่องทะลุ100 ล้านทั้งสองเรื่องไหม
แบบอเล็กคิม
แบบอะไรคิม
안녕하세요 อเล็กคิมนะครับก็ ฝากทุกคนนะครับก็ดีว่าราวีก็ ใช่แล้ว วันนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะครับก็ ฝากด้วยนะครับเจฟู
เออโอเค